เรื่องของปลาหมอคางดำ
เออ โอ้โฮ นี่ยากเลยสิ
ยากเพราะว่ามันตายยากใช่ไหมครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เรื่องของไหนจะไข่ปลาที่อยู่ในปากไหนจะลูกปลาที่อยู่ในปากอีกคุณผู้ชมทีนี้มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีเกษตรกรเนี่ยเตือนนะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลาหมอคางดำเนี่ยมาตามน้ำ
อืม ถูก ครับ อืม ครับ
น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยแต่มันมาทางอากาศได้ด้วยเพราะนกมากินปลา
อะฮะ
แล้วจากที่หนึ่งมันก็บินโฉบไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ระหว่างทางมันอาจจะหลุดอาจจะร่วงแล้วตกลงมาในน้ำแล้วถึงแม้ว่าตัวผู้สมมติตัวผู้มันตายถ้ามันตกไปในน้ำไข่ในปากมันยังไม่ตาย
ใช่ เออ ถูกต้อง ลูกๆในป่ายังอยู่ไง
ถูกไหมครับ มันสามารถที่จะฟักขึ้นมาเป็นตัวก็ได้
โอ
ถึง้แม้ว่าพ่อมตายไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้นี่คือสิ่งที่หลายคนเตือนว่าเฮ้ยเฮ้ยมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเหมือนกันเนาะ
ครับ เนี่ยแหละ Alien Species ของแท้ทรูเลยเนี่ย <chuckles>
เออ เออมันมีมันมีอีกหลายมุมตรงที่ว่าเราก็แค่ว่าอ่ะปล่อยกระพงขาวไปไล่กินปลาในน้ำ
ครับ อืม
อย่าลืมนกก็พาบินข้ามพื้นที่ไปได้เช่นเดียวกัน
ใช่ แล้วเห็นบอกว่าบางทีนกนี่คือไปกินไข่ปลา แล้วพอจังหวะที่บินไปมันถ่ายลงมาลงแหล่งน้ำ
อ่า เห็นไหม
มันก็แพร่พันธุ์ได้ต่ออีก
เฮ้ย
โอ้โฮ
แสดงว่าไข่ปลาของหมอคางดำเนี่ยมันอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนก็ได้และสามารถจะฟักเป็นตัว
มันทนทานมาก
ได้ใช่ไหมครับ
ๆเลยนะเนี่ยเออ
ขอให้แค่มีน้ำมันก็สามารถที่จะออกมาเป็นตัวอยู่ในน้ำได้โอ้โหมันขนาดนี้แล้วอ่ะคุณผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้นะครับอดีตกำนันในพื้นที่อำเภอบางปะกงของฉะเชิงเทรานี่คุณสมยศบอกว่าอ่ะเรารู้แล้วเรื่องของการแพร่พันธุ์อะไรต่างๆเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะย้ำเตือนอีกนิดนึงนะครับว่าตัวเองมีประสบการณ์โดยตรงก็คือว่านกกระยางนกกาน้ำที่มันกินหมอคางดำแล้วคายออกมาบางทีแม่มันก็เป็นจังหวะคายออกมาแล้วปลามันไปตกในบ่อกุ้ง
ครับ อืม ครับ
พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล
ไม่ยอมตก
ไม่ตกตกที่ไหนไม่ตก
อา
ตกในบ่อกุ้งบ่อบ่อปลาทีนี้มันก็เลยกลายเป็นโอกาสในการรอดชีวิตและแพร่พันธุ์ของหมอคางดำอีกนะครับหรือแม้กระทั่งไข่ของหมอคางดำฝังดินตากบ่อให้แห้งสุดท้ายพอเจอน้ำมันก็ฟื้นคืนชีพได้ครับ
โฆษณาว่าเขาตากหน้าดินในบ่อกุ้งเขาไว้ประมาณสักห้าเดือนสองเดือนเนี่ย
ครับ
แต่ทำไมพอเขาไปขุดหน้าดิน แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าเพื่อจะปล่อยกุ้งลงไปแต่พอปล่อยน้ำเข้าไม่เท่าไหร่อ่ะคือปลาหมอได้เกิดขึ้นมา
ครับ อ๋อ
เพราะปลาหมอคางดำอ่ะไข่มันมันไม่ตายอยู่ใต้ดินมันก็ไม่ตายส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งกาน้ำมันไปกินลูกปลาหมอคางดำมาไข่มันยังอยู่ในท้อง
อืม
อยู่ในปากมันบางทีปลาเนี่ยปลาตัวปลาเล็กๆอ่ะลูกปลาที่มันกินมาเนี่ยมันอยู่ในปากมันก็ย่อนลงมามันก็ลงในในบ่อ
อืม อืม
ลงเลยอะไรอะไรคลองธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นไว้ปลาหมอลอยฟ้า
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะที่มีประเด็นเรื่องที่บอกว่าเอาตากบ่อให้แห้งและพอมันไปเจอน้ำอีกทีนึงเนี่ยมันกลับมาเป็นขยายพันธุ์ได้ต่อเพิ่มเติม
ครับ อ่า มันฟักได้ไข่ปลาที่มันอยู่ในดินมันฟักได้
ต้อง เออทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เองเนี่ยทางอธิบดีกรมประมงออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะพร้อมกับอ้างอิงหลักวิชาการเลยนะ
อ่า
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือปลาหมอคางดำเป็นปลาที่พ่อจะอมไข่เอาไว้ในปากเพราะฉะนั้นไข่ปลาเหล่านี้มันต้องได้รับความชื้นและออกซิเจนที่เพียงพอ
อืม ครับ
ถึงจะสามารถแพร่พันธุ์ได้หรือขยายพันธุ์ต่อได้ทีนี้ประเด็นที่บอกว่าไข่ปลาหมอคางดำดังนั้นมันจะไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่มันแห้งแล้งอย่างที่บอกไปว่าถ้าตากบ่อเอาไว้สองเดือนแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะ
อืม แล้วต้องโรยปูนขาวด้วย
ถูกต้องและประเด็นคืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าไอ้ไข่หรือลูกปลาเหล่านี้ออกมาจากปากพ่อมันเมื่อไหร่
เออ อ่า
มันจะอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
แต่นี่คือมันเป็นข้อมูลในเชิงวิชาการไงแต่คนที่ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าตากบ่อแล้วมันกลับมาฟื้นคืนชีพได้ก็คือเจ้าของบ่อ
อืม นี่มันคือของจริงไงเออ
ที่เขาทดลองทำมาแล้วนะคุณผู้ชมครับอ่ะทีนี้เรื่องแก้ปัญหาก็ว่าไปอย่างหนึ่งที่เราช่วยแก้ปัญหากันได้คือกินมัน กินมันให้เกลี้ยงเลยกินเก่งนักใช่ไหมนี่เจอมนุษย์หน่อยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยคุณท็อปกับคุณไทยนะครับก็คือคุณบินกับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็เลยอ่ะมาทอดแหจับปลาหมอคางดำนะครับที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าพอจับได้ปุ๊บคุณผู้ชมสิ่งที่ทำก็คือ
เออ
เอาไปทำหลายเมนูนะครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นอ่ะคุณผู้ชมที่จับได้แล้ว
ครับ
คือมันไม่ยากอะตอนนี้คือมันมีเยอะมาก
หว่านไปไงก็จับได้
อ่ะทีนี้ไปดูกระบวนการในการทำเลยว่าเอาไปทำอะไรบ้างนี่เอาแร่เนื้อเถือหนังกันก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเอาไปทำได้หลายเมนูนี่ไหนดูซินี่นี่อ่ะผมเห็นแล้วเครื่องแกงนี่คลุกเป็นห่อหมกอันนี้ทำเป็นห่อหมกปลาหมอคางดำ
ครับ อืม
นี่แล้วก็ใส่กระทง
นี
แล้วก็เอาไปนึ่งคุณผู้ชมนะมันทำได้หลายอย่างอ่ะนึ่งเสร็จ่ปุ๊บก็นอกจากนี้ไปไปทอดกรอบก็ได้ทำราดพริกก็ได้แล้วคนที่ได้ชิมอุ้ยน่ากินอยู่นะเนี่ย
่ ใช เออสีสันดูสดใสน่ากินมากเลยนะเออ
ดูดีเลยดูดีเลยอ่าดูดีเลยแล้วในวงที่เขานั่งชิมกันเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าหมอคางดำ ไม่บอกเดี๋ยวมีมีบรรยากาศไหมเดี๋ยวจะได้ให้ฟังเสียง ฟังหน่อยว่าเขาบอกไงบ้างครับ
เห็นเขาจับกันตัวเท่าประมาณสามนิ้วสามนิ้ววันนี้เรามาจับดูเนี่ย
เกือบโลอ่ะ
ถ้าไม่ไม่ดูคางมันนะคิดว่าเป็นปลานิล
ต้องมัดแล้วล่ะ
แสดงว่า เนี่ยสมบูรณ์มากเลยเพราะนั้นเราต้องเอาออกให้หมดเพราะว่าพวกนี้ปลาเล็กๆโดนกินหมด
อ้าวมีตอนกินไหม
เออ มีมีบรรยากาศตอนกินไหมมีไหมนี่ตอนกิน
มีเสียงหน่อยไหม
เนี่ยคางดำ คางดำมาทำห่อหมก
เป็นไงครับรสชาติ
รสชาติห่อหมกปกติส่วนปลาเนี่ยไม่บอกไม่รู้
ครับ ปลาหมอคางดำ
เป็นไงครับ
เนื้อปลานุ่มอร่อยครับเหมือน
อ่ะเห็นไหม
เหมือนเนื้อปลานิลทุกอย่างครับ
อุ๊ยทุกคนบอกอร่อยหมดเลย
คือมันขึ้นอยู่กับวิธีการปรุง
อาใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเนื้อมันอาจจะว่าไม่ได้อร่อยเหมือนปลาแบบอื่น
ครับ
แต่พอเอาไปปรุงทำเป็นเมนูต่างๆ
อืม
ก็อร่อยได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News